แยกมุมหมด มุมที่แรก โอ้ยไปเดี๋ยวนี้มันก็ไม่บ้านต้นแล้ว ย่านอยู่ว่าบ้านย่านไม่อยู่ว่ะ ความอยู่เลย
ป้าเขาไปเบิ่งแบบป้า ป้าได้ไหม เขาไปเบิ่งกัน
มันก็แล้วถึงแล้ว ถึง
พังลงเรื่อย
คนมีคนอยู่ข้างในครับ
ก็บ่ฮู้เหมือนกันครับ
ฮะ มีครับ
ฟังโน่นนี้นะก็มันคนเปิดผู้เดียว
อืม
โอ้ยังพังอยู่ ไม่ยังพัง
แยกมุมหมด มุมที่แรก
โอ้ยังพังอยู่ ในยังพัง
นี่เป็นบ้าน
บ้าน
บ้านของเขาเอง
ค่ะ
บ้านของเขาเองใช่ไหม
บ้านพ่อแม่ก็มอบให้แม่เขา
อ๋อพ่อแม่เขานี่เป็นพี่ของป้าเนาะ
ค่ะ
อ๋ออยู่กันนี่อยู่วงนี้เป็นเครือญาติหมดเนาะ เมื่อวานแกมีเรื่องทะเลาะใครมันก็ไม่มี
ไม่มีค่ะ
อยู่กันแบบฉันเครือญาติฉันมิตรกันนี่เนาะ
ค่ะก็เอาข้าวมาให้กินตามปกติมันก็อยู่ตามปกตินี่แหละ ก็ไม่เห็นเป็นอะไร
ไม่มีลางบอกเหตุอะไรมีจดหมายลาอะไรไหม
ไม่มีค่ะ
ถ้าเป็นเพลิงอุบัติเหตุ ถ้าแกหนีได้แกคิดว่าแกคงออกมาได้
ได้มันก็เดินได้อยู่ รถเครื่องมันก็ยังขี่ได้
เออ
ช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับว่าเมื่อเช้านี้คือเห็นเหตุการณ์ยังไงบ้างครับ
เช้านี่ เห็นเหตุการณ์ เพราะว่ามัน จุดไฟพวกผมก็นอนอยู่ในบ้าน มันจะเปลวไฟออกมาใหม่ผมเอา อันถังน้ำไปหมดถังสองถัง
สาเหตุ
บ่ ไฟมันไหม้ยังไงบ่
ครับ
นี่แต่
ก็เห็นคือตอนที่มาเห็นเหตุการณ์ก็คือเห็นไฟลุกแล้วใช่ไหม
ไฟลุกแล้ว ลุกแล้ว
แล้วก็เลยเอาน้ำไปรด
น้ำไปรด
ครับ
น้ำไปรดสองถุ
ครับ ก่อนหน้านั้นเห็นเขาออกมาเดินเข้าออก
ตอนนั้นเห็น แต่ว่านี้ร้องไห้ ร้องไห้
ใครร้องไห้ครับ
คนที่ตาย ร้องไห้
ครับร้องไห้อยู่ตรงไหน
ร้องไห้อยู่ในบ้าน
เสียงดังเลยเหรอ
เสียงดังก็นึกว่าเด็กมันร้อง ก็ไม่เป็นไรก็เห็น ก็ กินข้าวกินยา ผมกินข้าวกินยากลับมาไฟลุกแล้ว
ตอนนั้นก็คือตกใจก็เลยเรียกข้างบ้าน
ตรงนี้ก็เรียกข้างบ้าน เรียกข้างบ้านมาช่วย
เพราะว่ามันสิเกงเฮามันสิบ่กล้าเว้า
งั้น
ของจังสิ
ยายเดี๋ยวขอยาโซ่ไปตรวจ ตัวผู้หลวงผู้หลวง
ร้องไห้ร้องไห้
เรื่องอยู่ครับเรื่อง
ได้ยินคนที่ตายร้องไห้
อ๋อ คนนี้ร้องไห้
ได้ยินคนที่ตายร้องไห้
คนที่ตายร้องไห้
ร้องไห้
เป็นร้องไห้เป็นว่าจะได้ต่อ
เป็นว่าก็จะฆ่าตัวตาย
อ๋อเป็นจะฆ่าตัวตาย
อันนี้เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะ
เนี่ย
บ้านหลังนี้บ้านอยู่นี้ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านอยู่นี่เห็นตรง
คนจะฆ่าตัวตาย
ผม
แล้วได้ยินหลังจากนั้นได้ยินเสียงปืนไหม
ไม่ยินไม่ยิน
มันมีเสียงบุ้มทีหนึ่งนะเห็นชาวบ้านหลังเราได้ยินนะ
มันเมื่อเสียงรถเครื่องมัน
ระเบิดแหละ
ระเบิด
ถ้าว่าแกฆ่าตัวตายเราอยากรู้แกฆ่าตัวตายด้วยวิธีไหนไงตอนนี้เราไม่รู้เลยอ่ะ
เปลี่ยนบอกความจริงไว้เลย
เครื่องมาทับ แล้วเปิดฝาแล้วมัน ฝาน้ำมันเครื่อง
พี่เห็นเหรอ
ตอนแรกผมเห็น
อ๋อรถเครื่องมาทับเอามาทับตัว มาใกล้ๆกันนะ
ช่วยแปลหน่อย
แกบอกว่า
ภาษากลาง
คนที่ตายเนี่ยเอารถเครื่องมาทับตัวเองแล้วเปิดฝาน้ำมันเบนซิน แล้วก็จุด
เพราะว่าพ่อใหญ่เห็นล่ะ
แกไปกินยาไงแกกลับมากินยา
กลับมากินยาไปห้ามกลับมากินยา
ชื่อเบอร์เลยนะอ๋อ
เจ้าของบ้านอยู่นี้
เพราะบ้านแกอยู่นี่แกเป็นผู้ช่วย
เข้าออกเข้าออกผ่านตลอด มีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน บ้านเขา
พ่อใหญ่เห็นใต้เหรอ
เห็น
พ่อใหญ่เป็นอย่างกับคนตาย
เป็นญาติ
เป็นญาตินะเป็นแฟนป้านี่ครับบอกอ่ะ
บ้าน
ผู้ช่วยบ้านหลังนี้แกอยู่นี่เข้าออกเข้าออกตลอด
เอายังไงดียังพ่อใหญ่ว่าเนาะ
ครับเอาตามเหตุการณ์นะครับยังผู้ช่วยว่าเลยครับ
คือเอาไปเปิดฝาน้ำมันเครื่องเทราดตัวเอง
ไม่รู้กันครับ
คือแกเป็นโรคประจำตัวกะ
โรคจำโรคมันพาอยู่ที่
นี่พ่อใหญ่ได้ยินนี่พ่อใหญ่ดินแกไว้เลย
อยากฆ่าตัวตาย
อยากฆ่าตัวตายตอนนั้นแม่ยายเอาพ่อไป
เข้ามาเข้ามาให้ก่อน
ให้แล้วกลับไปแล้วนะ
กี่โมงประมาณกี่โมงได้
ประมาณ8 โมงไง8 โมงเลย
ถ้าแสดงปอดต้องมีสมัครเนาะ
รถเครื่องมาทับตัวเขาเนี่ยประมาณกี่โมง
ตอนบุ้มเลยพอยายมาช่วยอย่างก็มาเลยแหละ
ช่วยกันอยู่นี่
มาทันนะเนาะมันไฟมันโหมแรง
ทันมันลุกไฟ
ไล่คนที่ไปโรงพยาบาลน่ะอยู่นี่ก็
ผมก็ไปโรงพยาบาลโรงพยาบาล โรงพยาบาลเนี่ยบอกเรื่อง
เอาคนที่ว่าไปอยู่ด้วยกันสองคนน่ะ
นี่คนเนี่ย
ด้วยกันทั้งสองคน
เอ้ยก่อนตะว้ามาแรงนี่แกบนอยู่ของก็
บ่ปกติ
แกก็เขียนจดหมายไว้ก็ว่าเปิ้นอยากฆ่าตัวตายเนี่ย
บ่ เขียนครับ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านใครเป็นเจ้าของบ้านเนี่ย
บ้าน
บ้านที่ไม่เนี่ยฮะ
เป็นบ้านพี่สาวเปิด
พี่สาวคือแม่คนตาย
แม่คนตาย
ใครล่าคนตายก็ยังพ่อใหญ่นี่ เป็นน้อง พ่อใหญ่เป็นยังก็
เป็นญาติ
ละเอียดอะละเอียดเชื้อหงอะ
บัตร
เป็นญาติคนตายล่ะ มาอยู่ตัวเองมันนะ
อยู่ว่าอยู่นี่
แล้วละเอียดละเอียดอยู่กับเขา
พ่อใหญ่บ้านอยู่ไหนนอนที่หลังนี่ไง คือตอนนี้ท่านคร่าวๆผมกับร้อยเวร
หรือว่า เออ ครับครับได้
คือตอนนี้ท่านคร่าวๆผมกับร้อยเวร
หรือว่า เออหรือว่า
แยกมุมหมด มุมที่แรก
เออ มันไม่ต้องไปพ่นมันว่าหลังนั้นมันไม่พ่น
โอ้ยไปเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่มัดแล้ว ย่านอยู่ว่าวัดย่านไม่อยู่ว่ะ
ป้าเขาไปเบิ่งได้ป้า ป้าได้ไหม เขาไปเบิ่งกัน
คนมีคนอยู่ข้างในครับ
ก็บ่ฮู้เหมือนกันครับ
ฮะ มีครับ
ฟังโน่นนี้นะก็มันคนเกิดที่เดียว
อืม
โอ้ยังพังอยู่ ไม่ยังพัง